กู กัน
No one trespasses unpunished.
เฮ้ย อย่าอย่า
เลือดจะหมดแล้วอืมเยสเค
Rollie, rollie with a dapper ranch.
วันนี้อยู่กับผม เค เค นะฮะ และก็แขกรับเชิญ ขอเสียงหน่อย แขกรับเชิญ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องโอ๊ตนะฮะ เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งครับผม
โห วันนี้ไม่กวนตีนนะ ปกติจะบอกว่ามาแดกข้าว จะมาหนึ่งหนึ่งกันนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
กดเริ่มเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ได้ดิ
เราจะเล่น Elsu
You better stay out of my sights.
เรียกว่าเป็นตัวเซียนของผมเลยนะตัวนี้ Elsu นะฮะ คือใครที่ติดตามช่องเรามาเป็นเวลายาวนานจะทราบกันดีว่าความแม่นของ Elsu ผมอะระดับไหน ใช่ไหม
กลัวชิบหายเลยครับ
กระสุนกระสุนในลำกล้องมันสั่นแล้วอะอยากกระแทกหน้าวะ
ผมยังไม่รู้กติกาเลยนะ
เดี๋ยวไปอธิบายในเกม ซึ่งกติกานี้ครับผมได้มาจากน้องย่าครับ น้องย่าตาลิบันเป็นน้องชายผมนั่นเองนะฮะ น้องชายผมเป็นหมาครับ ทุยสำหรับใครที่รู้จักน้องย่า หรือยังไม่รู้จักแต่ยังไม่ได้ติดตามก็ลองไปติดตามน้องชายผมคนนี้ได้นะครับ น้องชายผมตัวนี้ได้นะฮะ ก็อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรากลับเข้าไปสู่สมรภูมิรบกันต่อเลยครับ skin ผมนี่เทพทูมาเลยนะ แต่กติกาของเราจะแตกต่างจากของน้องย่านิดนึงนะฮะ จะให้ออก item ได้ชิ้นเดียวคือรองเท้ารี cooldown นะครับ เพราะว่า Elsu skill สองมัน cooldown นาน
ได้ดิมาเลย
เจอกันที่คลอง เจอกันที่คลอง ฮัลโหล
Eye of the Falcon.
พร้อมยัง
ผมพร้อมแต่เมื่อวานแล้วครับ
เย้แค่ ความขิงว่ะ เทพแห่ง Elsu ครับ อยู่อยู่ข้างในยังเนี่ย อยู่ยังวะ เอ้ยอยู่แล้ว มามาเหี้ยแม่งมองไม่เห็นเลย โอ้โหไม่ยังใสอ่ะ
No one trespasses unpunished.
เลื่อมใสจริงๆ พร้อมแล้ว เราจะดวลกันในนี้นะฮะ
มา
ห้ามออกจากวงนะ ใครออกจากวงปรับแพ้ฟาวนะครับ ใช้ได้แค่ skill เดียวคือ skill สอง
ได้ดิ
พร้อมยัง พร้อมแล้ว เล่นสองตัว ใคร kill ได้ก่อนสองตัวชนะเลย
Lining up the perfect shot.
หนึ่ง สองสาม ไปเริ่ม
Your scalp is mine!
เหี้ยเปิดก่อนเสียเปรียบวะ อืมไม่ไม่เสมอไป ไม่เสมอไป
A hundred shots,
กูรู้กระสุนมึงหมดแล้ว
a hundred hits.
กูรู้ กูรู้ ทำอะไรวะกึกกักกึกกัก
วิ่งไปวิ่ง
อุ้ยเหี้ย
มาดีมาดี
เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เหี้ยกาวาร์ปนี่ skill cooldown นี่
Looking for the perfect spot.
กาวาร์ปนี่ เฮ้ยปักบอร์ดได้นะ ปักบอร์ดได้อันนึงนะ เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่อย่าเข้ามาตัด อุ้ยมีซูมมาด้วย อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ก็มาดิครับ
แม่งเอ้ยกูอยากตีธรรมดามาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มึง cooldown เสร็จยัง
K O!
Hunting grounds.
มัน cooldown เสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
และเลือดผมเหลือแค่ยิ้มแมว
เฮ้ยกติกามีว่าถ้าคนที่ยังรอดอยู่ต้องสู้ต่อด้วยเลือดเท่าเดิม เออ ใครคิวครบสองตัวก่อนชนะเลย เออถ้าว่ากูต้องคิวต่อสองตัวรวด ห้ามกลับบ้านมา
No one trespasses unpunished.
เชี่ยสวยแล้ว
Your scalp is mine!
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเหี้ยขาดทุนแล้วกูเหี้ยขาดทุนแล้ว
มาดีมาดีมาดี
ขาดทุนแล้วกูขาดทุนแล้วเอ้ย หืมล็อกหลบ อย่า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 มายุ่งอย่ามายุ่งไปกูรู้ skill มึง cooldown
Steady hand and gentle on the trigger.
ยุ่งไป
มาดีมาดีกูยังไม่ยอมตาย
อยู่ไหนวะ อันแน่ โอ
A hundred shots,
้ ย
a hundred hits.
อย่างพิ้ว อย่างพิ้ว
Lining up the perfect shot.
เอ้ยอย่าทำกูเลื่อนรถเยอะไปนะไม่คุ้มแล้วกู โอ้โหกวนตีนจัดด้วยกวนตีนจัดด้วย โอ้ยขาดทุน
เฮ้ยมานาผมหมดทำไงอะ
ยืนรอให้มานาเด้ง
มานาหมดทำไงอะ
Eye of the Falcon.
อื ม ขอหนึ่งฮิตขอหนึ่งฮิตรู้เรื่องขอหนึ่งฮิตรู้เรื่อง ห้ามกดฮิวนะโกงนะ อันนั้นแน่
มานาหมด
A hundred shots,
เอ้ยมึงก็ยอมให้กูยิงดิมึงจะได้ไปเกิดใหม่
a hundred hits.
ก็ยิงให้โดน
เลยวะ โอ้ยเหี้ยมานาหมดแต่กูเห็นกระสุนมึงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ
No one trespasses unpunished.
หมดแล้วดูเดี๋ยว
กวนตีนจัดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเล็งเล็งโคตรยากบอกเลย
Steady hand and gentle on the trigger.
อืม โอ้ยกูขาดทุนมากเลยเนี่ยกูขาดทุนมากกูบอกเลย
ดูเลือดดูมานาผมดิ
ตายไปได้แล้วมึงอ่ะไปเกิดใหม่ไป
ก็ยิง
She's a beast.
อืมอื
I call her karma.
ม มา เฮ้ยตอนเว็บแรกกูลืมปักกอดเดี๋ยวปักก่อน
Primed and ready.
ผมมาแล้ว
You have defeated an enemy.
โอ้โห score kill เพิ่งขึ้น มันมาพร้อม
เออมันเพิ่งขึ้นวะ
มาพร้อมเลือดเต็มด้วยนะ มาพร้อมเลือดเต็มมานาเต็ม
ผมมา
ก็ต้องวัดกันหน่อยอ่ะ
ผมมาแล้ว
ตึง แต่มันฟูมากสองนัดแล้วสองนัดแล้วมันยิงได้อีกนัดนึง โอเคกูเบ้าแล้ว
เอาดีเอาดี
คนเต็มอิ่มแม่งเปล่งปลั่ง
คุณจะยอมแพ้ผมไหม ฮะ
อุ้ยสัตว์
จะแพ้ผมไหม
พลาดแล้วกู อย่าโอ้ยอย่าขอโอกาสขอโอกาส ขอโอกาสขอ โอกาส
No one trespasses unpunished.
<chuckles> เฮ้ย อย่าอย่า
เลือดจะหมดแล้วอืมเย้แค่
A hundred shots,
อืมกระสุนหมดแล้วนะ
เฮ้ย
a hundred hits.
เอ้ย เลือดเท่ากันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วให้รู้ซะบ้างเทพเทพอสูร อุ้ย มือลื่นมือลื่น
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวผมขอแค่ทีเดียว
มือลื่นมือลื่นออกไปก่อนออกไปก่อนขอโอกาสขอโอกาส ขอ โอกาส
Steady hand and gentle on the trigger.
อุ้ย ไอ้สัตว์ขอหนึ่งนัดกูขอหนึ่งนัด นัดสุดท้าย เหี้ยหายไปแล้วมันหายไปแล้ว โอ้โห จบจบนะ จบนะ
โอ้เอ้ยมันเฉียดแค่ปลายติ่งหูเมื่อกี้
Lining up the perfect shot.
แพ้คือแพ้ครับ
ที่ยุงกัดครับผมเอามือไปตบยุงแป๊บเดียวเอง
คือเทพ Elsu ยังไงก็คือเทพ Elsu นะ หนึ่งหนึ่งเอลสูกันนะฮะ
Looking for the perfect spot.
แล้ว the winner ก็คือ ผมคนนี้นี่แหละ รอบหน้าอยากจะเอาตัวอะไรมาดวลหนึ่งหนึ่งอยากจะเอาตัวอะไรมาดวลหนึ่งหนึ่งในลานประลองคองก็บอกได้นะ อ่ะในคลิปหน้าอยากอยากเอาตัวอะไรหนึ่งหนึ่ง
อะไรดีอะ
เอาอะให้ให้เวลาไปคิดมาแล้วกันแล้วอยากแก้มือวันไหนก็บอกพี่ได้เสมอนะ หนึ่งหนึ่ง
No one
เอลสู
โอ้โห
trespasses unpunished.
เอลสูผมอ่ะไม่ไม่เคยแพ้อยู่แล้วผมบอกเลย เอลสูผมไม่เคยแพ้ใครครับ
Ready and waiting.
สำหรับคนแพ้ก็ ให้ไปล้างหน้าล้างตานะและให้แก้มือใหม่คลิปหน้าแล้วกันส่วนวันนี้นะฮะสะใจและเทพ Elsu ยังไงก็ยังคือเทพ Elsu นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า See you again บายจ้าไอ้เหี้ยไม่โดน อย่าพึ่ง เดี๋ยวไอ้สัสเดี๋ยว
Primed and ready.
ไอ้เหี้ยนี่
<chuckles>
Hunting
ปล่อยให้มันยิงไปเพราะว่าคน
บายจ้า
grounds.
ชนะก็คือคนชนะอยู่วันยังค่ำ กูจะปักบอร์ดเพิ่มไม่ได้
ใครยิงโดนดาร์กไม่เสียเปรียบอะ
Looking for the perfect spot.
ยิงโดนดักก็โดนโดนดักตบอะมาดิ มันต้องเดิมพันหน่อยเว้ย มายัง มาอะไรฮะ
มาเด้มาเด้
มาพร้อมมา
ตัวใหญ่มันยืนบัง
กูเลยอยากชอบเลยพอมี dark แค่ชีวิตดีขึ้นเยอะมาเกมมันเปลี่ยนแล้วไอ้หนู ยิงดิ
ไม่เอาเดี๋ยวยิงมันดาร์
ยิงยิงมึงยิงกันที เอาดิเอาดิ กูพร้อมแล้วเนี่ย
Steady hand.
เขาไม่กล้ายิง
สักทีดิสักทีดิ อุ้ยเหี้ยเจ็บด้วยเจ็บด้วย เฮ้ย ทำไมแรงอ่ะ
好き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 愛してる。好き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 。一休さん。